สวัสดีครับ โซฮูก็รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ตามประกาศในแอปซี่ซาซ่า จ้าวลี่อิงชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทชาวเน็ตคนหนึ่ง ที่โพสต์ข้อความใส่ร้ายทำให้จ้าวลี่อิงเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างรุนแรงนะครับ โดยชาวเน็ตคนนี้เคยถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาทจ้าวลี่อิงมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้สนใจที่จะขอโทษอย่างจริงจัง จึงถูกฟ้องซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้ศาลสั่งให้จำเลยต้องขอโทษออกสื่อเป็นลายลักษณ์อักษรและต้องจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าทุกข์เป็นเงิน ห้าพัน หยวนนั่นเองนะครับ ประเด็นก็คือชาวเน็ตคนนี้ไม่มีเงินครับ เขาเลยถูกศาลสั่งบังคับคดีให้จำกัดการบริโภค คือให้เอารายได้ที่ได้มานั้นหักจ่ายค่าปรับก่อน ส่วนที่เหลือไว้แค่เป็นค่าครองชีพไปวันๆนั่นเองครับ จนกว่าจะจ่ายค่าปรับครบตามจำนวนนั่นเอง ด้วยความคิดเห็นนะครับ ชาวเน็ตคนนี้ก็ปากกล้ามากนะครับ เงินแค่ ห้าพัน หยวน ยังไม่มีปัญญาจะจ่ายให้ แล้วยังจะไปพูดดูหมิ่นสบประมาทเขาอีกนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินแล้วก็ถือว่าเยอะมากอยู่เหมือนกันนะครับ ห้าพัน หยวน แต่ว่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก็ไม่ควรจะไปหมิ่นประมาทคนอื่นนั่นเองนะครับ เคสนี้ก็ถือว่าให้เป็นตัวอย่างได้ดีเลยทีเดียว ก็ถือว่ายังโชคดีแล้วนะครับที่โดนแค่นี้